บรรยากาศท้องทุ่ง ฝนดีครับ ปีนี้ครับ ก็ ฝนตกมาสองสามวันก็ เมื่อวานก็ตก ตกมาสี่ห้าวันแล้วนี่ น้ำท่าดีครับหนองคาย โอ้บรรยากาศ บรรยากาศหน้าฝนก็น่า สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็มาที่ทุ่งนา ตามวิถีชีวิตครับ ก็มา หาลูกตาลสกมาทำ ธุระมาอะไร ก็มาแวะเยี่ยมเยียน พี่พานอนอยู่คนเดียวครับ ไม่ได้มาหลายวันแล้ว ก็พี่พาก็มีควายเป็นเพื่อนอยู่สามตัว นอนอยู่คนเดียวกลางป่าครับ โอ้ศาลพระภูมิหน่อยเนาะศาลเจ้าที่หน่อย งวดงวดนี้ฝันดีบ่ไอ้พาเนี่ย
ครับ
ฮะ ว่าฝันมันบ่
บ่ฟัน
โอ้ยังบ่ฝันเนาะ งวดก่อนเขาให้ฝันเก้าศูนย์สอง มันไปเล่น ศูนย์สองสองศูนย์เก้าสองสองเก้าไม่เอา
น้ำพูดได้จาน
<laughs> โอ้เสียดายอยู่ นะ
น้ำพูดแล้วเอา ดื่มได้
ก็ว่าแวะพี่พาครับมากินน้ำต้มน้ำร้อนกินยา
อืม
ยายังไงผ้านี่
ยาแก้กับเอ่อกระเพาะลำไส้
โอ้กระเพาะลำไส้ ต้นกระทบยอบวะ
อ่า
เออ มายาลาบ
อ่าขอโทษยอมรับทราบ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นมายาลาบ โอ้อยู่คนเดียวเนาะเออ ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละครับ อืม นักรบนิรนามก็อยู่ป่าอยู่ไรชินแล้ว
อยู่ไปตามธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติร่มรื่นดีครับ
สบายกว่า
อืม ก็กำลังจะลงนาอยู่
โรคโควิดก็ โรคโควิดก็บ่มี
ฝนดีเนาะฝนดีเนาะปีนี้เนาะลงตั้งหัวปีเลยผ้าเนาะ
อ่าโรคโรคโควิดก็ไม่มีแถวนี้
โควิดบ่มีบ่
บ่มี
โอ้เขาว่านั่นพอเนาะมีโควิดเด้
อืม
อืม บ้านเดือบ้านสีอันสีกายก็มี
อืม
พวกขับรถล่องกรุงเทพ บริษัทยางพารานะ
แถวเฮาเนี่ย ที่แถวเฮาเนี่ยมันดงนาป่าไป
ไปกินข้าวแถวไหนก็บ่รู้แล้วลืม
ไม่มี
กินข้าวมันก็ต้องเอาผ้าปิดปากเอาแมสออกเด้ กินไปกินมาไม่รู้มันไป คุยกับใครก็ไม่รู้หรอกมันคน อันนั้นเนาะคนเที่ยวทางเนาะ เอาโควิดมาติด ติดโบสถ์ทั้งครอบครัวเจ็ดแปดคนนะโอ้เจ้าฉีดยาวัคซีนหรือบ่ไอ้พ่า
ยังไม่ได้ฉีดเลย
โอ้สวเขาไปฉีดเลย ฉีดเนี่ยยาก็ดี เขาก็ฉีดไปเรื่อยๆจนถึงเดือนนู้นกันยาตุลา สิ้นปีมั้ง ผมเขาก็นัดฉีดเข็มสองวันที่เจ็ดกันยาเนี่ย โอ้ก็เลื่อนมาตอนแรกนัดวันที่ห้า
กินนักยาต้มยาอะไรกันโรค
โอ้มาก็มาละขาโอ้ มันเห็นว่าคุยกับลูกพี่มันก็มา
อืม
ไม่ได้เด้ตัวนี้ไอ้เจ้านี่ ไปจับอะไรมันเห่ามันหอนนะนี่ <laughs> โอ้บรรยากาศหน้าฝนก็
เออ เออ ร่มรื่นดี
น้ำท่าก็เต็ม ปีนี้ไม่เห็นหน้าว่าดำไหวป่ะ
ยังไม่ได้ดำ
โอ้ยังว่าดำเนาะ
หว่านเอา
โอ้
ทำนาหว่าน
โอ้ยวานก็ล่องมึงดูมันจะเป็นยังไงล่องวานตัว
ลองเบิ่งก่อน
ก็อยู่กับเป็ดกับไก่ครับนี่ อยู่กับต๊อบนี่แหละเออบ้านก็อยู่นี่แหละ ชีวิตก็อย่างนี้แหละครับ
อากาศปลอดโปร่งดีแล้วก็
อากาศปลอดโปร่งไม่มีโควิดครับมาอยู่นี่
ไม่มีโควิด
โควิดไม่มี
อืมมีแต่ออกซิเจนแหละ
โอซิเจน
อืม กลางเว้นเนี่ย
ห่างไกลโควิด
อากาศดี ตอนกลางเว้น
พระก็ยังติดโควิดด้วยพระนะพระมีนักเทศพระมีชื่อเสียงพระมหาสมปอง เห็นมีข่าวว่าติดโควิดเนี่ยนะ
แม่นบ่
วัดอะไรปราสาทอะไร สร้อยอะไรนะอยู่กรุงเทพนะ <laughs>
ต้องกินน้ำต้มน้ำอะไร
โอ้ติดโควิดเสยเว้ยอืม
ต้องกินน้ำร้อนน้ำต้มนะ
อืม
มันจะมันจะมันจะมา
พระพุทธเจ้าก็บอกว่า
ไม่ค่อยติดเชื้อโรค
กรรมอะไร มันก็มีกรรมกันทุกคน
อืม
กรรมดีกรรมชั่ว
อืม เพราะว่า
ก็แล้วแต่
น้ำต้มน้ำตองมันดีดีกิน อ่ามันจะ ไม่เป็นโรคเป็นภัยกินน้ำร้อน
กินน้ำร้อนว่าเป็นโรคเป็นไข้อะไรป่ะ
ฆ่าเชื้อด้วย
โอ้ เขาบอกว่ากินน้ำหมกนาวเนี่ย
วัณโรควันอะไรก็ดี
เออ
เออพวกอ่าเอวิเต อ่า อ่าอะไรกัน โลอ่าบุยเลฟินเตร
เอามันภาษาอย่างเจ้าที่คอยฟังอยู่นี่
เออ ภาษาฝรั่งเขาว่า
ฝรั่งเศสโอ
เออ้
คนพงสาลีคนสมัยเก่าดิ พูดฝรั่งเศสได้
เขากินน้ำต้มน้ำตองดี
อืม เฮ้ย
อ่าพวกที่อ่ามันมันเกี่ยวแก่กับโรคปอด tuberculosis pulmonaire วัณโรคอ่า
แน่ โอ้
พวกอันเป็นโรคโควิดเนี่ยมันมันจะเข้าปอด
มันกินปอดแล้วโควิดอืม
เออเออ เขาว่าวัณโรคแบบนี้ หัวยาก tuberculose pulmonaire เขาว่าภาษาฝรั่งเขาว่า
เขาวางสั่นกันบ่อืม
อ่า วัณโรคมันจะมันจะเข้าทำลายปอด อ่า บางเทื่อมันก็มาทางอากาศ โรคตัวนี้
อืม
มาทางอากาศ ลำบาก
มันมาอากาศมันก็ตายแล้วว่า
เออ
มันสิปิดตลอดเวลาบ่แมสอ่ะ
เพราะว่า
มันบ่ได้เด้
บางคนก็ภูมิต้านทานมันสูงนะอาจารย์
บางทีก็หันใจลำบากกันมันสิตายนำย้อนแมสนะข้อยว่านะอืม
เออ เพราะว่า ภูมิต้านทานเราสูงมันมันก็เข้ามาใกล้บ่ได้ ถ้าเมื่อใดคุณความต้านทานของเรามันต่ำมันอ่อน มันจะเข้ามาได้
อ๋อ
อืม ตอนนั้นแหละมันเข้ามา หาเรา
อ๋อ
อืม แต่ว่าทุกคนต้องทำออกกำลังกายให้เยอะๆเขาว่า กินน้ำต้มน้ำตอง
พวก
อ่า
กินน้ำต้มมันก็ดีกินบักนาวยามมื้อเช้าก็แล้วอืมกับน้ำร้อนน้ำอุ่น
เออเออ เออ เออ
อืมเพราะว่ามันอยู่หูคอว่าซั่นอืม <laughs> มันลงไปอยู่หูคอมันลงไปปอดบ่
อืม มันลงปอดส่วนมาก
อืม ลงลงปอดแล้วก็
อืม
ตายแล้วคน
เหมือนกับวัณโรคนี่แหละ
เออ
มันจะเข้าปอด อ่า
ภาษาฝรั่งเศสเรียนมาไสวะเจ้า
ฮะ
ฝรั่งเศสเรียนมาแต่ไส
โอ้ยเรียน แต่กูมันยังได้เสียมันแน่แต่ห้อง
อ๋อ
ปสี่มา
อันตปสี่
อืม
รุ่นก่อนเนาะ
อืมอืมรุ่นก่อน
มันเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
อ่าอ่าของฝรั่งเรียนแต่ปสี่
อืม
กูมันยังได้เสียมันแน่เขาว่า
โอ
ห้อ้งปสี่นะ แล้วก็
<laughs> เรียน ปสี่เหรอมีปห้ากันบ่ลาวนี่
เอ่อปห้าปหกก็ supérieur เขาปหก
ปหกเราฮอดปได้บัดนี้เจ้า
แล้วก็มัธยมแล้ว
มัธยม
อ่า
มัธยมห้าแล้วเขาจับไปเป็นทหารจ่อยกันบ่
เออ
<laughs> เขารถมาใส่เอาเลยบ่
ว้ายเขาเขาว่า
เขาหลอกเจ้าวางไหน
อ่าเดิมยังอ่าตุลมงแอปเปร่ว่าซั่น
โอ้
ปากตีเวียงจันทน์ว่าซั่น
ส่งไปเวียงจันทน์มาสิ เสร็จแล้วเอาขึ้นรถ
โอ
ไปใส่จ่อยบัดนี้
้ พุ่นแล้ว ขึ้นซูเปอร์ไลน์ไปลงพิษณุโลก
โอ้ไปพิษณุโลก <laughs> ไปฝึกทหารอยู่ หน่วยรบพิเศษส่วนพิษณุโลก
เออ
ข้อสออะไรพี่ผ้า
โอ้ยมันบ่จักแล้วมันลืมแล้ว
ก็ประมาณ
เขาบ่บ่คนตอนนั้นมันบ่มีฮอดพ.ศ.
สอง สองพันห้าร้อยเก้าห้าร้อยสิบมั้งอืม
มันบ่ลืมพ.ศ.แล้ว
ประมาณ
เออสมัยนั้นบ้านก็บ่มีเลขที่
ผมอ่านเลขที่เล่า
นามสกุลเขาก็บ่ได้ใส่
<laughs> ผมเดาน่าจะพศสองพันห้าร้อยสิบ
นามสกุลก็ยังบ่ได้ใส่
เออผมเดาไว้
อืม
นามสกุลว่ามี
อ่า
เขามีนามสกุลตัวไหนเล่าเนี่ยฮะ
เขาก็ทำนี่แหล้วมีนามสกุลน้องเอเฟรนงเขาว่า
อ๋อ แปลว่าไงบ่ระโลงเนี่ย
อ่าชื่อแล้วก็นามสกุลมันมีอยู่มันกากเขาหน้ากากก้าวคือบัตรประจำตัวของนักเรียนน้องเอเฟรนงแต่ว่าส่วนมากเขาจะบ่ได้ใส่มีนามสกุลแล้ว
อ๋อ เออ
บ้านเลขที่บ้านก็บ่มี
อืม
ส้วมสิถ่ายก็ยังบ่ได้
สวมนี่เคินวิทย์บ่ล่ะอืมมีวัดสวมเด้สมัยก่อนขี่ป้าขี่ลงไปบ่
อืมบ่มีแล้วที่น้ำดงน้ำปลาปานนั้น้
โอ
ธรรมศาสตร์เกิดคืออ่ามันเกิดขึ้นตามวิสัยของโลก
เมืองเมืองสุยอยู่ไสธรรมศาสตร์งามอยู่เมืองสุยไปบ้านเจ้าบ่
โอ้เมืองซุยก็พู้นแล้ว
ฮะ
ภาคเวียงจันทน์ไป
เอาล่ำให้ฟังแหน่ธรรมศาสตร์สวยงามเมืองสุยนี่มีได้บ่
<laughs>
บ่ได้แม่นบ่เอาล่ำโควิดได้บ่นี่ล่ำลองล่ำให้พี่น้องฟังดู
เออ <laughs>
เอาจักก่อนนะไอ้ผ้า
โอ้ยตกมาฮอดมื้อนี้เกดบ่มีหยังเว้าต่อพ่อลุงเอ้ยสาธุเด้อซนโควิดแล้วเนาะขอหายหายเว้นทางไกลแน่เด้อละพ่อลุงเอ้ยเอาหยังน้อมาแก้โอ้ยโควิดหายให้ห่างไกลหมู่เฮาเด้น้อเจ้าโอ้ยเฮาก็ฟ้ากันเศร้าเหงาไปทั้งโลกไงพ่อลุงเอ๋ยโควิดมาฮอดแล้วใจเศร้าปัดซึ้งแข็งเน่เด้สาธุเด้อส่วนโควิดขอหายให้หายเว้นปัญหาไกลพ่อลุงเอ้ยอ่ะขอขอบคุณเด้อครับ
ขอขอบคุณครับ
อืมอืม
ก็โควิดก็มาแล้วไม่รู้จะเป็นยังไง
อืม อืม
ฉีดสองเข็มก็ยังไม่อยู่ซีโนแวคนะ
อืม
<laughs> แม่นไป
แล้วยังน้อมาแก
เออมันจะไปฉีดสามเข็มก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วซีซีโนแวคนะ
เอาอย่างน้อมาแก้ในใจย่านบ่ใหญ่พอลุงเอ้ยบาปกรรมมีแค่นี้สิไปสนเพิงไฟเด้น้อพ่อลุงเอ้ย อย่ามาตีมาฆ่าว่าจ่าเว้าบ่ม่วนพอลุงเอ้ยโควิดมาฮอดแล้วให้หายเว้นทางไกลแน่เด้อ
เว้นระยะห่างเด้อครับเด้อ
เออ
<laughs>
เฮาจะทำบุญให้ตามไปเอ้ย ปะทุกอย่างพอลุงเอ้ย ไปดีเด้อหายไปเด้อ โอ้ยพอลุงเอ้ย มีแต่ความโศกเศร้าเหงาไปเอ้ยทั้งโลกต่างพอลุงเอ้ย หาที่มา ปากเว้าหาที่มาปากเว้าอาศัยสนกะบ่มีเด้หนอ แล้วพอลุงเอ๋ย ส่วนว่าเว้นคอหาย ให้หายเว้นปัดทางไกลแน่เด้อ หายไปเด้อหายไปเด้อเอาขอขอบคุณเด้อครับ
ขอบคุณพี่พาครับพี่พาก็
อืม อืม
โควิดไม่มีทางแก้
อืม อืม
<laughs> ฉีดสองเข็มก็ยังติดได้ครับ
อืม
<laughs> โอ้ สงสารพี่น้องชาวไทยและชาวลาวครับ
อืม
ขอบคุณครับพี่พาครับ
อืม
วันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกเวลาครับ
อืม
สวัสดีครับ